สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องส่องสิ่งสายหาสาระนะครับ วันนี้มาอยู่กับแอป MaOov นะครับ ผมถอนไปแล้ว100 บาทนะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่ 9,499 นะครับ อันนี้เงินเข้า TrueWallet 100 บาทนะครับ ก็จ่ายไปเรียบร้อยนะบางคนถามว่าถอนเข้าธนาคารได้ไหมก็คือได้นะครับ อันนี้เป็นเบอร์พร้อมเพย์นะ แล้วก็กรอกเบอร์ที่เบอร์มือถือที่ผูกกับธนาคารนะครับ ก็จะได้โอนเข้านะครับ ก็ประมาณนี้เลย ในส่วนของการถอนก็ กรอกเบอร์ลงไปนะครับ แต่ว่าคะแนนผมยังไม่ถึงนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ใช้อยู่ที่ 4,379 คะแนนนะครับ ก็จะได้ 30 บาทนะ ก็ประมาณนี้ เอ้ยไม่ใช่ใช้อยู่ที่ 4,499 นะพูดผิด เพราะคะแนนผมเหลือมันเหลืออยู่ที่ 120 นะ ก็จะขาดแค่ 1,000 เอ้ย 4,379 นะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของวิธีการเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็กดเริ่มเดินทางนะครับสำหรับใครที่สมัครใหม่นะครับ ก็ สามารถกรอกต่อโค้ดผมได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ให้นะครับ อันนี้มันจะใส่ได้แค่ครั้งเดียว ก็จะได้รับ 300 คะแนนนะครับ เราสามารถเอาไปแลกได้นะครับ แต่ว่า แลก 1 บาทนี้ค่อนข้างแพงนะ เราแลกเป็นพวก 20 บาท 30 บาทดีกว่านะครับ ถึงจะคุ้มนะ เพราะว่า มันใช้คะแนนเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะยิ่งคะแนนยิ่งแลกเยอะเนี่ย มันจะใช้คะแนนน้อยลงนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ True Wallet 20 บาทก็ใช้ 2,000 นะครับ 2,499 เฉพาะเดือนนะครับ เดือนธันวาคมตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคมเนี่ยมาลดให้นะครับ เป็นโปรโมชั่นนะ ก็เกือบทุกรายการนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ลดประมาณ 501 คะแนนนะครับ สำหรับเวลาเราจะรับคะแนนเนี่ย เราก็กด นี่ครับ จบรายการนะ มันก็จะยกเลิกให้แล้วก็รับคะแนนมาเองนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของโฆษณานะครับเนี่ย อันนี้ผมก็รับไปแล้วของเมื่อเช้านะครับ 44 โอฟนะ ในส่วนของตัวนี้มันจำกัดนะ จำกัดได้วันละ 50 คะแนนนะครับ แล้วก็รวมดูโฆษณานะครับ ก็ได้วันหนึ่งไม่เกิน100นะ นอกจาก เชิญเพื่อนนะครับที่ใส่โค้ดเนี่ย โค้ดมันก็ใช้ได้แค่ 1 โค้ดต่อ 1 ครั้งนะครับ มันก็ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆ แล้วก็วันหนึ่งก็จำกัดแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้เลย โอเคครับ ใครทีนี้มาดูในส่วนของ True Wallet นะTrue Wallet นะครับ อันนี้จำนวนที่ผมเงินเข้านะ ก็ใช้เวลาเดือนกว่านะถึงจะได้นะครับ มาดูในส่วนของรายการนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ 100 บาทจาก MaOov นะครับ ก็ตัวนี้เลย ก็เข้าวันที่ 5 นะครับนะ5 ธันวาคมของเมื่อวานนะ ก็จ่ายไปเรียบร้อยนะครับ นี่ผมแคปหน้าจอที่มันเข้าให้อยู่ เดี๋ยวดูรายการก่อนอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่อันนี้ของ MyCat อ่ะก็ตัวนี้นะครับ เนี่ยมันก็เข้ามานะครับเนี่ย รายการที่สั่งซื้อนะครับก็คือถอนเงิน100 บาท อ่ะก็เข้าจากตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็สามารถโหลดได้นะ อันนี้น่าจะได้เฉพาะ Android หรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เช็คเท่าไหร่ Play Store ก็รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คในส่วนของ iOS ก่อนว่ามันได้ไหม แต่ว่าหลักๆเนี่ยมันน่าจะได้แต่ Android นะ ขอเช็ค iOS แป๊บหนึ่งนะครับ iOS MaOov นะครับ MaOov อันนี้น่าจะได้เฉพาะ Android นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ